กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบอร์สุขุทุกคนเนาะ วันนี้เดี๋ยวสะท้องสิมา
สบายดี พ่อแม่พี่น้อง
กินเบิ่งเคลื่อนดังในติ๊กต็อกแท้ ปลากระป๋อง กับข้าวสวย
จะไปกินมัน
อันนี้ยำพ่อแม่พี่น้อง
กินกับปิ้งปลาทู
บอก
ปลาทูตัวยาวๆนะตัวหนึ่ง
อันนี้ยำแต่มื้อนั้นได้เนี่ยนะ เดี๋ยวสะท้องสิกินเพิ่นว่ามีแหละเนาะหอมแดงกระเทียมเพิ่นว่า พริกสิคือเพิ่นอยู่บ่เบิ่งแบบเห็นในคลิปเพิ่นกินหั้นนะ
ลุงบุญเพิ่นขึ้นเมืองพี่เมืองน้องชื่อปลากระป๋องมาแม่นหาปลาจอยยำปลาจอยมีแนวกินกับข้าว
สิลองกินเบิ่ง
ปลากระป๋องสี่ปอง
มันคือดังแท้
แต่ได้กินก็บ่แซ่บ
แบบ ไปนอนเบิ่งแล้วข้อยก็เลย อยาก สิแซ่บเพื่อนตามคลิปเพิ่นกินอยู่บ่เนาะ
เออแต่หาข่อยก็ได้
อ่ะลองเบิ่ง
หาข่อยก็ เพราะว่า
ทางข้าวเช้าข้าวเที่ยงเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง
มื้อนั้นป้าจ่อยกินเบิดปองหนึ่งก็แซ่บได้
บอกแซ่บบ่
แซ่บ
บ่ได้กินแต่โดนโดนเลยมีสาม
แบบเฮาหิวน่ะกินหยังก็คือว่าแซ่บ
มีอยู่สามตอนเนาะ นะสิกินคือเพิ่นเฮ็ดหั้นนะลองเบิ่งว่ามันสิแซ่บคือเพื่อนในคลิปเพิ่นว่าอยู่บ่ อันนี้ก็พริกป่น
ลมพัด ลองเบิ่งหลายๆบาทนี่นะพี่น้องเอ้ย
เสียงปากเลอ
เพิ่นบุญเพื่อนบุญ
ได้ยินเสียงมันประเทศให้พรบ่ เออสิลองเบิ่งเด้อ ว่าสิกินเพื่อน ใน
แต่มันก็แซ่บคือว่า
ลองเบิ่งเนาะ สะท้องเห็นแต่ในคลิปนะแบบ
ใส่มะนาวนำบ่
อุ้ยลืม <laughs> ปัจจุบันคือเพิ่นเด้อเนาะ เราก็สิมึงเด้อ
คาดว่าคนบ่คือหมู่เนาะเฮ็ดจังอยากเฮ็ดคือหมู่
กระเทียมอันนี้
ใส่อีบัด
หอมแดง
ใส่พริกเบิดหมัดเลยบ่
หอมแดง เบิ่งลองเบิ่งเนาะพ่อแม่พี่น้อง
ป้าจ่อยกินแล้วเมื่อกี้นี่ห้องเพิ่นมากิน
ข้าวเช้าข้าวเที่ยง
ห้องจะท้องก็จะม้อยอยู่ คือสิหยาเนาะ
เบิ่งนะแบบว่า เป็นแบบในคลิปกินฮะ
แต่บ่ได้มีหัวไข่บ่
บอก หอมแดง หอมแดงกับ นะ กระเทียม
เพิ่นให้พรพี่น้องเทศ
คำที่สอง
ลมพี่น้องเอ้ยลมหัวหนาวออก
งั้นก็พริก
โอ้เมา
แต่ท้องกันบ่ได้
โอ้เมา เจ้าบ่หั่นก่อนเนาะ
นะ
หั่นใส่แล้วก็มาโรย
อยากเฮ็ดคือเพิ่นเด้
เสียงดังเลยพี่น้องก็จะเทพื้นเนาะ บอนจอดรถมันดินแหละพี่น้อง
อยากเฮ็ดคือเพิ่นเลยค่ะ ทำยังไง
จะได้เหรอ แซ่บอยู่บ่
เนาะ
มันก็สิหวานๆหอมๆแน่กินกับหัวหอมก็จะ
กินมักพริกเนาะ เออขอ
ไปจอยไปหาแม่ที่คือเอากินอันนี้ก่อน
คือเพิ่นก่อน ควัน
ร่มดีเรา
ควันขี้ดิน กินอยู่หน้าเฮือนป้าจอย
ติ๊กต็อกเลยตากล้อง
คำที่สามพ่อแม่พี่น้อง หมักพริกหาย ล้มแห้ง หมักพริก ก็แซ่บอยู่เนาะพ่อแม่เนาะ เพราะว่า แต่ท้องยังไม่ได้กินข้าวอะ มาติดแถวขอโทษขออภัยเนาะ
แต่คือหอมหอมคือคน
มีแง่ๆเนาะ
เสื่อมเสื่อมมันมันเสื่อมเผือก
อยู่ใส่
มันตื่นมาค่อยหอมว่ะ
คำที่สี่พ่อแม่พี่น้อง อาปากพวกนี้จังหน่อย แดนบลมปาก <laughs> กินแบบนั่นขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะครับบ่สุภาพ
ร้านเขาว่าเราว่าคือแบบกินยำเนาะ
แต่ท้องเห็นนั้นในคลิป ก็ดังแท้ว่ะแต่ท้องก็อยากเฮ็ดคือเพิ่นหั้นนะ ในติ๊กต็อกเพิ่นก็สิว่ากินหยัง แบบพี่ฟ้าเพิ่นน่ะเจ้าท้องก็บ่ฮู้ดอกฟ้าใดเนาะ <laughs> แต่ท้องน่ะ ลองเบิ่ง แบบนอนเบิ่งก็คือแบบ เห็นเพิ่นกินก็ คือว่าหิวข้าว แท้จริงเจ้าของก็บ่ได้มีได้ปลากระป๋อง ความคิดก็ห่วย มาขอป้าจอย <laughs> เห็นป้าจอยว่าลุงบุญซื้อปลากระป๋องเหรอ สาวทองก็
ปุ่นน้ำมันแกง
แค่แกะหอม
แกงแซนไอ้ตู้
แกะหอม แกะกระเทียมมา จักมีบ่มียกจานมาก่อนนะ บ่มีก็สิกินกับยำอยู่แล้วว่ะ คำที่ห้า
นับคำเอาเลยบ่
กระเทียมกินบ่ไหว ขึ้นเนาะ สาวทองก็สิกิน กินให้เบิดเลยพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าเอาไว้ก็บ่มีใครกินเนาะ แซ่บอยู่ โดนๆ กินเทื่อนึงเนาะ
กินจ้ะ กินให้เบิดจ้ะ จ้ะ กินของหวาน แต่น้ำหวาน คนละถุง เทศกาลกินน้ำหวาน
เยอะ
ข้าวต้มนะ น้ำดัง
เอาเสาเนาะ
สอบก็จะไม่สร้าง สอบเรือตั้งแต่ขายน้ำบาน โอ้
ลมแฮงของเนาะ
น้ำหวานข้าวแซ่บได้สะท้อน
ข้าวแซ่บบ่
แซ่บประมาณ บ่ได้ค่อยอยากทำไหน
อากาศเย็นเนาะมื้อนี้เนาะ
ถุงละ 5,000 กีบนะคะ แต่ว่าแพงแล้ว แต่กี้ป้าจอยซื้อน้ำบานนะ เจ็ดถุง 5,000 มีน้ำแข็งเลยค่ะ กินเลย เก็บถุงให้มันก่อน ให้กินเบิด ไปใส่ถุงคืน แซ่บพี่น้องเลย บานถูกโบราณ
แต่พี่น้อง
รุ่นโบราณบานตัวรับรุ่นโบราณ
เสียงก็สีดัง
คน นี่ตัวนี้แซ่บ
อะไร
ตัวนุ่มๆเนี่ย
เสียงบ่
แจ็คคนห้องไว้เนี่ยสิงคโปร์บ่ รับจ้องมันเป็นอ่อนๆเงิน
อันนี้มันจะเป็นยุบๆเนาะ
แม่นเป็นหยาบๆเงิน แซ่บ
จะซื้อมาไม่ได้
ไม่ยากนี่แล้ว
อืม
เอาไว้ได้ยัง น้ำบานทองทุง แล้วก็ได้อันไม่อ้อยไผ่
อืม
ในชิ้นแห้งสามโต๊ะเอ้ยสามมัด กับเด็กนั่น โอ้เอาไว้ไกลแท้
อืม
กลับไปซื้อเหล้าให้ประตู ซื้อเทพื้น
ตอนนี้เสียงรถยนต์บ่ บ่ได้ส่องเบิ่ง
มันมาเข้าไปเข้ามา
อืม
ไอ้พวกเป็นต้มเปื่อยๆนะ ว่าคนหมอมันบ่ฮ้อนเนาะ
อืม
บวงสั่นนะคนมันฮ้อน
อิ่มเป็นที่เรียบร้อย ขนาดถ้วยจานชามสะท้องยังซื้อเอา ก็ได้หลายแล้วพ่อแม่พี่น้องซื้อยาง
บ่ได้ใส่เนาะ
ยางละสี่ใบ จานนี่ก็สี่ใบ ถ้วยนี่ก็สี่ใบ
เฮ็ดตาเนี่ยยังสิดินเข้าพี่น้องไอ้โลกมันพัด
แล้วก็ใหญ่กว่านี้ก็สี่ใบเนาะสะท้องซื้อมาก็ได้ใช้อีกเลย ส่วนมาก เขาจะใช้ตัวยางแบบนี้
แต่ว่าคนนี้ได้ที่ได้กินบ่คือสวย
ก็ได้เนาะเวลากินน้ำมันคาแถว แต่ว่าเขาดัดฟันนะพ่อแม่พี่น้องแบบมันเลยนั่นนะ ถ้าบทสุภาพก็ขอโทษขออภัยเนาะนำพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดทุกคนเนาะ <laughs> ถ้าต้องกะ
ว่าเจ้ายังไงคะ
<laughs> แบบ ขอโทษขออภัยเนาะ
ยังไงคะ
มื้อนี้ก็นั่งกินอยู่หน้าเฮือนป้าจอยลมพ่อแม่พี่น้องพอดีแบบว่ามันโล่งนะมันโล่งแล้วลมตีพอดีเนาะ แต่ว่า จะต้องกันยกมากินอยู่หน้าเฮือนหน้าบ้านของป้าจอย แบบ มันโล่งบัดนี้แหละลมมันช่องลมพอดีนะมันก็เลยแบบว่าลมแห้งตรงนี้พี่น้อง
ฮ้อนฮ้อนกูโมงเฮือนมาจอยเย็นก็เย็น
หนาวอยู่พ่อแม่พี่น้อง เบิ่งคลิปเบิ่งเนาะฮ้อนมาตั้งหลายมื้อมื้อนี้ผัดหนาว แบบว่าอากาศมันกับแบบ คิดสิหนาวก็หนาวคิดสิฮ้อนก็ฮ้อนเนาะแบบปรับอากาศนำบ่ทัน ก็โอเคพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายสาวทองก็มากินตามคลิปใน TikTok มันดังสาวทองก็เลยแบบ นั่งเบิ่งแบบ เพิ่นกินคือเป็นใจแซ่บหั้นนะสาวทองก็มากินก็ถามว่าแซ่บบ่ก็โอเคอยู่ก็แซ่บอยู่เนาะก็ทำปลากระป๋องแบบพ่อแม่พี่น้องถ้าบ้านเฮาได้กินปลากระป๋องนี่ก็รู้แล้วเนาะ ก็คลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวทองคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวทองเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ สาวทองกะเห็นทุกคอมเมนต์เนาะพ่อแม่พี่น้องแบบ แต่ละคนส่วนมากอะไรกะ มีแต่คนให้กำลังใจสาวทองแล้วก็มีแต่คนแบบ สนับสนุนสาวทองเนาะให้กำลังใจ มีอยู่อันเดียวเนาะที่แบบ <laughs> ว่าแบบ คัดหูน้อยนึง <laughs> ก็บ่เป็นหยัง คนเป็นร้อยเป็นพันก็มีอยู่คนเดียวพ่อแม่พี่น้องสาวทองก็บ่ได้ซีเรียสสาวทองก็ดีด้วยซ้ำเนาะที่แบบว่าเพิ่นเฮ็ด เพิ่นเว้าให้เฮาแบบว่าเฮาก็มีแรงบันดาลใจที่แบบว่า แต่สาวทองน่ะถามว่าลดน้ำหนักบ่สาวทองก็
มามามากินในเฮือนเฮา
พยายามลดอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องสาวทองก็ตอนท้ายนี่ก็คือว่าตอนเฮากินข้าวกินน้ำเนาะคือมื้อนี้ก็ข้าวเช้าข้าวเที่ยงสาวทองก็กิน แบบ ในเวลาเดียวเลยพ่อแม่พี่น้องเนาะถ้าแบบคนเฮามันก็ต้องกินบ้างเนาะพ่อแม่พี่น้องก็คือว่า ถามว่ากินหลายบ่ก็สาวทองก็ บ่ได้คิดว่าเจ้าของกินหลายก็กินอิ่มพอ <laughs> เนาะป้าจอย ก็บ่ได้กินหลายกินอิ่มพอเนาะ
เนาะก็ได้ปลากระป๋องฟองนึง
ปลากระป๋องฟองหนึ่งมื้อนี้ถ้าบ่กินก็คือว่าก็บ่มีไผกินแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ
แม่น
ก็แบบก็บ่มีไผกินต่อ ก็คือว่า เสียดายของเนาะเพราะว่าได้แต่ว่าปลากระป๋องเดี๋ยวนี้บ่ได้คือตะกี้เนาะ ตะกี้คือป๋องใหญ่ป๋องยาวกว่านี้ แต่ว่า
บ่จำเก่าแหละสาวทอง
บ่ตะกี้เขาว่าคือป๋องใหญ่กว่านี้ แบบตุ้ยกว่านี้นะ นี่เขาว่ามันน้อยได้นี่
ทำเก่าหั่นแหละป้าจอยว่า
แม่นบ่ แม่นซะบ่
เพิ่นบ่เคยกินนั่นปลากระป๋องเลือด
บ่ได้กินแต่โดนแล้วบ่แล้วก็
บ่มันก็มีปริมาณเพิ่นอยู่เด้
บ่ แม่นบ่เนาะเฮาก็บ่ได้สังเกตตรงนี้เนาะนี่คือใหญ่ๆตุ้ยๆกว่านี้หรือว่า
มีปริมาณเพิ่นอยู่คือ บ่นะเนาะพี่น้องเนาะก็ซ้ำแน่เนาะ
ตะกี้เฮา
ก็บ่ได้รีวิวอีหยังหรอกพี่น้องเอ้ย
ปลากระป๋องอันนี้นั่น
กินนี่แท้เนาะเฮาก็กินดีๆ
ตะกี้นั่น ป๋องหนึ่งกินเบิดครอบครัวก็ มึงจ้ำคือจ้ำเนาะ
ปองหนึ่งนี่ ตะกี้นี่มีประมาณ5โตเนาะ
เออแม่นอันนี้ 3 โต
5 โต 4 โตเนาะ เอาตัวใหญ่ว่า
อ่า
หรือว่าเฮาก็บ่รู้คือกัน
ว่าแล้วเพราะว่าปองใหญ่กว่านี้ข่อยรู้สึกว่ามันตุ้ยๆกว่านี้ ปองมันนะ เถียงกันเรื่องปลากระป๋องนะไป ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้ก็ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้สาวทองคือเก่าเป็นกำลังใจให้สาวทองคือเก่าแต่ว่าสาวทองสิได้ มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกๆคนคอมเมนต์ทุกๆคอมเมนต์สาวทองก็กดหัวใจให้ เบิดทุกคนเนาะพ่อแม่พี่น้องไผสิให้สิด่าสิเครียดสาวทองก็กดใจให้เบิดพ่อแม่พี่น้อง
<laughs>
<laughs> นอกเหนือจากสาวทองอ่านหนังสือบ่เป็น
โดย
<laughs> นะ ก็บ่มีหยังหลายสาวทอง ก็ดีคือกันนะอ่านบ่เป็นกัน บ่ได้ซีเรียสพ่อแม่พี่น้องเนาะ แต่ว่าส่วนมากก็ให้น้องอ่านให้ก็มีแต่คำดีๆทั้งนั้นเนาะแต่ละคนก็ มีแต่ดีๆทั้งนั้นพ่อแม่พี่น้องสาวทองก็ฮู้เบิดแต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิตอบ
จอยก็อ่านบ่ได้เป็นคือกันนะพี่น้องเอ้ยว่าให้ป้าจอยอ่านให้ฟังก็ได้ <laughs> โดย
แต่บ่ฮู้ว่า สิตอบ FC แบบใดเนาะแค่นั้นเองก็สาวทองก็แค่กดใจพ่อแม่พี่น้อง แต่มันก็บ่ได้มีอันแบบอิหยังขวางกั้นเฉพาะเฮาอยู่แล้วเนาะซั่นนี่เนาะ
โดยโดย
ก็คือว่าสาวทองก็แบบ ก็บ่ได้คิดว่าเจ้าของเก่งก็บ่ได้คิดว่าอิหยังบ่ได้เลิศบ่ได้รู้เนาะก็คือว่า สาวทองก็เป็นสไตล์ของสาวทองแบบที่แหละพ่อแม่พี่น้องเนาะ
กินก็คือกินพี่น้องเอ้ยนอนก็คือนอนคือว่าแหละ
ก็ แม่นกินก็คือกิน แม่นก็คือว่า
ยามกินก็กินคือว่าแหละ
แล้วแต่ FC แบบ คนเฮาก็มีทั้งคนฮักคนแพงเนาะเฮาก็
โดย
บ่ได้โทษไผพ่อแม่พี่น้องเนาะแต่ว่าโตเฮาเฮาก็ยังอันนั้นแม่นบ่
อืม
ก็บ่ได้ติบ่ได้ว่าไผก็แล้วแต่เนาะพ่อแม่พี่น้องก็ FC ฮักเฮาเฮาก็ฮัก คืนว่าง่ายเนาะกับ
โดย
ทุกๆคนแหละพ่อแม่พี่น้องสาวทองก็บ่ได้ซีเรียสสาวทองก็เป็นตัวของสาวทองแบบที่เนาะพ่อแม่พี่น้อง ในจอแบบใดนอกจอสาวทองก็แบบนั้นเนาะก็บ่ได้แบบว่ามาแอบเอียงจังซั่นจังซี่พ่อแม่พี่น้อง แบบนั่งอยู่ซื่อๆตาฮิบแบบใดก็ฮิบแบบนั้นแหละพ่อแม่พี่น้องเพราะว่ามันล้มเนาะ ก็โอเคคลิปนี้ก็สิลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนบัดนี้ลาหลายเทื่อแล้วบ่ได้ไปจักเทื่อเนาะก็สิไปอะไรบัดนี้พ่อแม่พี่น้องก็สบายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง